Isuzu D-Max 2025 ใหม่ล่าสุดมาพร้อมความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจทั้งภายนอกและภายใน ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้งานในประเทศไทยอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ยังคงความแข็งแกร่งแต่เพิ่มเติมความทันสมัยเข้าไปอย่างลงตัว กระจังหน้าใหม่แบบ 3 มิติให้ความรู้สึกดุดันและทรงพลังมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวเฉียบคมให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในยามค่ำคืน ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและบึกบึน เสริมล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตที่ใหญ่ขึ้น ช่วยให้ดูโดดเด่นทุกมุมมองไม่ว่าจะจอดอยู่หรือวิ่งอยู่บนถนน ในด้านเครื่องยนต์ Isuzu D-Max 2025 มาพร้อมขุมพลังดีเซล 1.9 และ 3.0 เทอร์โบที่พัฒนาให้แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น รองรับการใช้งานทุกรูปแบบทั้งในเมืองนอกเมือง หรือเส้นทางที่ท้าทายด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับจังหวะเปลี่ยนเกียร์ให้ลื่นไหล พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถสลับได้ระหว่าง 2S 4S และ 4L ตามสภาพถนนไม่ว่าจะขึ้นเขาลุยน้ำหรือทางโคลนก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้โดยสาร เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงทั้งในรุ่นธรรมดาและรุ่นท็อป เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศช่วยให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยล้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกระบบเสียงคุณภาพรอบทิศทางช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่อย่างลงตัว ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกที่นั่ง ด้านระบบความปลอดภัย Isuzu D-Max 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ครบครันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายดายขึ้น อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน และโครงสร้างตัวถังนิรภัยที่แข็งแกร่ง มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง Isuzu D-Max 2025 ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นคู่หูที่พร้อมลุยไปกับคุณทุกเส้นทาง ด้วยการออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเจ้าของธุรกิจหรือผู้ใช้ทั่วไป ก็สามารถวางใจได้ในคุณภาพความทนทานและสมรรถนะที่ Isuzu มอบให้รุ่นนี้เหมาะกับทั้งการทำงานการเดินทางและการใช้ชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องในทุกด้าน